อาหารค่ายนี้บอกเลยว่าอุดมสมบูรณ์แนวอยากแนวกินเยอะแยะมากมายไปหมด นี่นะครับ แนวอยากแนวกินคือเยอะมาก
อะไรเหนือ ไปเหนือมาเขาเลยเอามาฝาก
อะไรนี่
กะละมงกะละแมขนมขนมเผื่อว่าชอบกินเอาไปกินเล่นครับ
ครับ ไปงานมาไปทำอะไรมา
เรื่องที่เรื่องทางใหญ่
ขายที่เหรอ สวัสดีนะครับ ไปซื้อเขามาฝาก ไม่อย่างช่วงนี้ ข้าวห้าสักกันปะนี่ ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวัน สวัสดี FC นะครับ FC ที่น่ารัก ไอ้ไปไหนไปนอกหรออ๋อมานี่ก็ได้ เขาว่าอยู่ พี่น้องป้องไป ใส่ละคน คนไปใส่เหมือน วันนี้นะคะวันซ้อม วันซ้อมวันเสริม วันซ้อมวันงาน แต่งตัวเตรียมขึ้นห้าง ไล่สดขายบงขายบาทพี่น้อง วันนี้มือเฮ็ดงานในการในห้อง ป้าหมู่บ้านในเส้นทางอุดรคนหลายครับพี่น้อง หมู่บ้านในเส้นทางอุดรคนเยอะมาก ประเด็นนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ผมไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายวันมากเลยใช่ไหมอู้วานนี้ก็ไลฟ์อยู่ดีกว่า ว่านี่ก็ไลฟ์อยู่ ว่านี่ก็ไลฟ์สดอยู่ พี่บ้านฟินแลนด์ ทักทายจากสวีเดนส่งกำลังใจให้บอบเบี้ยนลูกไก่ วันนี้ลูกไก่พร้อมมากนะครับผมศิลปินรับเชิญก็เดินทางกันมาทยอยกันมาแล้ว Our girl hers เป็นไร นอนสะอื่นทุกคืนว้าว ฝากงานฝากการนะพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่ไปกินข้าวบ้านพี่แอนเอาละไม่ได้ไปกินข้าวดอก คลิปที่มันออกมาเมื่อคืนนี้ก็ เกิดเหตุการณ์หลังจากที่ผมไลฟ์สดจากฟินคลับเสร็จผมก็เลยพาพี่โน้ต ไปหาพี่แอนอรดีพี่บอยสิริชัยอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยก็แบบว่า ไปจิบน้ำองุ่น จิบน้ำองุ่นพูดคุย กันนั่นนี่นู่น ถามข่าวสารทุกข์สุขดิบ ถามข่าวสารทุกข์สุขดิบทีเนี้ย ก็เลยดึกมาก็เป็นหิวข้าวเป็นอะไรไม่รู้จำก็ได้ ในห้องหรือนี่ พอทีเนี้ยก็พากันไปกินอะไรนะ พากันไปกินตำบกหุ่งตำเอง ขออนุญาตบ๊อบบี้นะคะอย่าด่านะคะ อยากให้บิ๊บเป็นแบดบอยหนึ่งวัน โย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 อย่างนี้หรอ นั่นแหละก็เลยพากันตำบกหุ่งแต่เมื่อคืนนี่กับเมาแห้งจำยังไม่ได้ปานบกหุ่งไปยัง บกหุ่งที่ปานบ้านน่ะตอนใหญ่แห้ง ตอนใหญ่มาก เมื่อวานเพื่อนข่อยไปเบิ่งเจ้าอยู่เซ็นทรัลส่งรูปมาอวดอิจฉามากขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดแล้วก็ มาดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอาไม่ได้หรอกนะ ลืมฮุดซิป ไม่ได้ลืมจ้ายังรูดอยู่ อัน มือขึ้นนี่เบอร์ว่าจะเบอร์ซีขวบเป็นตี กลับมาบ้านไงหลังทวน ใครอยู่สดใสเร็วใครอยู่สดใสเร็วพี่น้อง ให้ไฟได้กินได้ดื่มแน่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นระดับผู้บริหาร ระดับ CEO ภาพลักษณ์ดูดีหน่อย ให้ไฟกินแน่ ให้ไฟเที่ยวแน่ ให้ไฟ มั่วเซกแน่ ไฟกับว่าตั้ง25 ปี อันนี้ใช่ครับเป็นพระพุทธเจ้า ห้ามยกแก้วออกสื่อ ห้าม ลิลากลิเลีย ขันไฟเก้งก็นี่เขาก็ไปเป็นสัพพะเทวดาเลี้ยว ให้บอสัน ไฟ25 ปีให้ไฟเต้นให้ไฟเงาให้ไฟม้วนให้ไฟมาเล่เบียดเบียดเนี่ย นี่ไฟดีข้างหลายเขาจะกลายเป็นพระพุทธเจ้าได้พี่น้อง แม่รออยู่เชียงใหม่ คิวงานเชียงใหม่เข้า5 คิว เชียงใหม่เข้า5 คิวเดินสายเชียงใหม่5 คิววงใหญ่ จัดไป ให้ใครได้มั่วซั่วแน่ ดีไรมันจะเป็นพระอินทร์ ปักไว้แน่ ปักหมด กำลังติดตั้งฉากอยู่นะครับ รอบนี้เป็นหมอลำเรื่องต่อกร ละครที่มีชื่อว่าไก่ทองชาละวัน พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพรุ่งนี้ศิลปินรับเชิญเยอะมาก นักร้องรับเชิญเยอะเวอร์ แล้วมาแสดงละครได้ทุกคนเลย พี่ใหญ่ครับซื้อบัตรให้บอกลานะครับพี่ใหญ่ครับ
เอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่ เอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งผิดยังตัวขาย้อนกับเจ้าเหียคันที่ทำไปพี่แต่กับขา ที่บอกเป็น น้องแท้